สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมหลังจากไม่มีคอนเทนต์ไม่รู้จะลงอะไรเลยเนี่ยห่างหายไปหลายวันเลยนะครับผมในวันนี้ก็มากันแล้วครับ กับสปอยของมหาศึกคนชนเทพในตอนที่ 47 นั่นเอง เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ยบอกกันเลยว่าในตอนนี้จะโฟกัสไปที่ประวัติของพระพุทธเจ้านะครับผมประวัติของพระพุทธเจ้านั้นจะเป็นเช่นไรนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับผมกับสปอยมหาศึกคนชนเทพในตอนที่ 47 ฉบับเกือบเต็มนั่นเองครับผมเพราะว่าเราอ่านไม่ออกครับก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเต็มยังไงดีก็ได้แต่พอตีความมานะครับผมเปิดฉากมาเนี่ยนะครับเปิดฉากมาที่ขวานอันใหญ่มหาศาลนะครับผมที่งอกใบมีดออกมาเต็มไปหมดของเซโรฟุกุที่ได้ฟาดฟันลงมาใส่พระพุทธเจ้านะครับผมแต่พระพุทธเจ้าเองก็ได้ใช้คาถาอธิษฐานของเขานะครับผมเข้าไปสู่ภพภูมิอสูรแล้วก็เปลี่ยนคาถานั้นน่ะเป็นลักษณะเหมือนโล่ขนาดใหญ่นะครับผมเข้ามากันการโจมตีเอาไว้ได้นะครับซึ่งในระหว่างที่พระพุทธเจ้าเนี่ยกันการโจมตีอยู่นี่เองบุญฮิวนะครับผมก็ได้อธิบายให้ฟังนะครับถึง6ภพภูมิที่พระพุทธเจ้าเนี่ยพูดถึงนั่นเองครับผมและ6ภพภูมินั้นนะครับผมจะรู้จักกันในนามของโรคุโดครับซึ่งไอโรคุโดเนี่ยนะครับผมคือสมบัติศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่เก็บพลังของการเดียนทั้ง 6 เอาไว้ครับก็น่าจะเป็นเหมือนตัวแทนของแต่ละภพภูมินะครับผมเช่นภพภูมิอสูรเนี่ยก็เป็นตัวแทนของอาวุธชิ้นหนึ่งอีก 5 อันก็เป็นตัวแทนของแต่ละอย่างนะครับผมแล้วเวลาพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับผมเข้าไปในภพภูมิต่างๆเนี่ยก็จะมีร่างของตนนะครับผมคือเรียกได้ว่าแต่ละภพภูมิก็ไม่เหมือนกันนะครับผมและนอกจากนี้เองด้วยความที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เหนือทั้งสวรรค์และทั้งพิภพนะครับผมทำให้พระพุทธเจ้าเนี่ยสามารถเข้าออกมิติต่างๆได้ตามใจนึกนั่นเองจากนั้นนะครับผมการต่อสู้ก็ได้เป็นไปอย่างต่อเนื่องต่อนะครับหลังจากบุญเฮลเนี่ยได้โม้พลังของพระพุทธเจ้าเสร็จนะครับตัวของเซโรฟุกุเองเนี่ยคิดว่าเฮ้ยขวานแบบเยอะๆเนี่ยไม่ได้ผลแล้วนะครับผมก็เปลี่ยนกลายเป็นดาบขนาดใหญ่นะครับผมที่มีสิ่งแหลมคมเนี่ยงอกออกมาเต็มดาบไปหมดเลยครับผมพร้อมกับเข้ามาฟันตัวของพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยก็หลบได้และสวนกลับไปนะครับผมด้วยการเปลี่ยนอาวุธนะครับผมจากโล่กันดั้มเนี่ยเปลี่ยนมิติเปลี่ยนภพภูมิใหม่นะครับผมโชว์พลังใหม่นะครับเปลี่ยนเป็นโลคุโดซอสนะครับผมแต่หน้าตาของอาวุธเนี่ยไม่ดูเหมือนดาบเลยนะครับผมมันกลายเป็นกระบองแบบกระบองไคโดเลยครับมีหนามๆออกมาจากกระบองด้วยนั่นเองแล้วจากนั้นนะครับผมทั้งตัวของพระพุทธเจ้าและตัวของเซโรฟุกุนั้นก็ได้เข้าซัดกันอีกทีนึงซึ่งในคราวนี้เองเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วเลยครับผมตัวโกงประจำเรื่องก็ต้องชนะไปสิครับพระพุทธเจ้านะครับผมใช้กระบองฟาดเซโรฟุกุจนกระเด็นล่วงลงไปนะครับผมก็เรียกได้ว่าล่วงลงไปรอบที่2แล้วนะครับและจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเหตุการณ์ก็ได้ตัดเข้าไปนะครับยังอดีตของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับผมก็คือในตอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้เกิดมาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะนะครับตามประวัติพระพุทธเจ้าที่เราเคยเรียนมาในศาสนาพุทธเป๊ะๆเลยนะครับพระพุทธเจ้านี่ก็เกิดมาเป็นเจ้าชายนะซึ่งชีวิตก็ดีๆเหลือเกินนะครับผมเกิดมาก็เก่งไปซะทุกเรื่องเลยพระเจ้าสุโธทนะพ่อของพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหก็ดีใจเหลือเกินครับ ลูกเรามันจะเก่งอะไรขนาดนี้นะครับผมแต่เรียกได้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ไม่ได้ต้องการสิ่งพวกนี้นะครับผมสิ่งที่พระพุทธเจ้าเนี่ยชอบนะครับผมคือการไปอยู่แบบสามัญชนนะครับไปอยู่กับคนจนประชากรในเมืองต่างหากนะครับและหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยนะครับผมพระพุทธเจ้าก็ได้ไปเยี่ยมญาตินะครับซึ่งญาติของพระพุทธเจ้าเองก็เป็นกษัตริย์อยู่อีกเมืองนึงนะครับผมแล้วก็กำลังป่วยหนักอยู่ด้วยพอไปเจอกันเนี่ยนะครับผมพระพุทธเจ้าก็เหมือนชี้แจ้งเห็นธรรมอ่ะได้คุยเรื่องปรัชญาชีวิตได้คุยเรื่องคำตอบของชีวิตนะครับผมและหลังจากนั้นเองญาติของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้ตายลงนะครับผมซึ่งพระพุทธเจ้าเองเนี่ยโอ้โหก็ได้เห็นทางแจ่มแจ้งนะครับผมหลังจากการตายของญาติตัวเองซึ่งตัวของพระพุทธเจ้าเองเนี่ยก็เป็นคนไปส่งศพของญาติด้วยนะครับผมให้ลอยไปในแม่น้ำเลยนะครับจากนั้นก็ได้ขี่ม้ากลับมานะครับผมพร้อมกับชี้นำทางของตัวเองเลยครับเข้าทางสู่ศาสนาพุทธเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอาจจะเหมือนกับที่เราเรียนมานิดหน่อยแต่เรื่องกลางๆเรื่องก็อาจจะไม่ค่อยเหมือนนักสักเท่าไหร่นะครับแต่เอาเป็นว่าโดยรวมมันก็ใกล้ๆเคียงกันและกันไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมก็เป็นประวัติของพระพุทธเจ้าไปนะครับผมและหลังจากที่เราได้เห็นประวัติของพระพุทธเจ้าเสร็จนะครับผมเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ตัดกลับมายังสนามประลองนะครับผมซึ่งการต่อสู้ก็เตรียมที่จะเริ่มต่อแล้วนะครับซึ่งคิดว่าในตอนหน้าหรือไม่ก็อีก2ตอนเนี่ยนะครับผมก็น่าจะเป็นตอนสุดท้ายของการต่อสู้ในคู่ที่6แล้วนะครับและตอนที่47ก็ได้จบลงนะครับผมน่าจะจบในตอนที่49นะผมคิดว่าในตอนหน้าเนี่ยคงยังสู้กันไม่จบหรอกเดี๋ยวปล่อยของไม่สนุกนะครับผมคู่นี้คู่เอกเลยมีแต่คนรอดูก็น่าจะต้องให้มันๆกว่านี้หน่อยเพราะว่า2ตอนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมีแต่ประวัติอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับผมกูอยากดูมันสู้กันไม่ได้อยากดูประวัติเท่าไหร่หรอกนะครับและนี่ก็คือสปอยของเรื่องราวมหาศึกคนชนเทพในตอนที่47นั่นเองเดี๋ยวฉบับเต็มออกมาเนี่ยเราจะรีบทำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในทันทีเลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้กระผมลาแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ